สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เลยนะครับ เสร็จไปอีกแล้วหลังหนึ่งนะครับ อันนี้ข้างในนะครับนะ ผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับ เข้ามาดูนะครับ ไปดูกัน อันนี้ในห้องนอนนะครับ ครับ อันนี้หน้าต่างนะ หน้าต่างเราจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บานนะครับ ไปกัน อันนี้ห้องน้ำนะครับ เวลาเข้าห้องน้ำเสร็จอะไรเสร็จ ก็อันนี้ก็เรียบร้อยก็ล็อกไว้นะครับ เวลาท่านเข้าห้องน้ำก็นี่เลยเป็นชั้นอีกทีนะครับ เป็นห้องน้ำทั่วไปนะครับ อันนี้ผมจะติดกระเบื้องใสไว้ให้เพื่อที่จะสว่างโดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้าข้างในนี้ก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นโถส้วมนะครับ จะมีที่ระบายน้ำนะครับ ตรงนั้นด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวทีมต่อน้ำประปาก็จะมาต่อเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาเป็นฝักบัวก็ห้อยตรงนี้นะ ฝักบัวอาบน้ำตรงนี้นะครับ ไปกันนะครับ สั้นๆนะครับ วันนี้ครับ ติดฝ้านะครับ ฝ้าลายอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับนะ ห้องนอนนี้ก็ 2 คูณ 2 240 คูณ 240 เมตรนะครับ ก็พอได้อยู่ได้นะครับ แม่ชีนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ